อ่ะลองดูนะ
นะ
คาเซ่นะฮะ
เฟรมเฟรมก็ยังแบบดูใหม่ๆอยู่นะ
ก็ของใหม่ไง
อืม
เออ เอาไม่ต้องสูงมากก็ได้ลองขี่ดูก่อน มันมันจะนิ่มไหมไอ้ที่พับไอ้
ตรงนี้มันหลุดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลองลองพับดูตาม
มันเหมือนมันไหลลงมาเนี่ยเห็นไหมมันไหลลงมา
มันจะนิ่มมือกว่าใช่ไหมตรงนี้แป๊กเออตรงข้อพับ
เออ
ก็สไตล์รถอย่างนี้แหละ
ถูก
เลย
อ่าไป
เฮ้ยให้เบาะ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 นะ เบาะมันบิดอ่ะ
อ๋อหนูเป็นคนปรับเองแหละเมื่อกี้นี้ต้องอันนี้
อ่ะอ่ะตรง
อ่ะได้แล้วพี่หนุ่ม
อ่ะ อย่างอย่างถ้า
ต้าระวังรถใจเย็นนะคะ
อย่างถ้ามือสองมันจะแข็งนะคือต้องกดใช่ไหม
อืม
อันนี้จะนิ่มกว่า แน่นไหมข้อพับหรืออะไรอย่างเงี้ย feel เป็นไง
ก็โอเคอยู่นะ
คือ feel เดียวกับคล้ายๆคล้ายๆบอมบอมตันนั่นแหละ
ไปเลยไปนู่นเลย
คือองศาหรืออะไรเงี้ยนะ
แต่ใครดูใครดูก็คิดว่าบอลตันนั่นน่ะเพราะว่าเนาะ
อืม ใช่ก็เนี่ย ก็คืออย่างที่บอกแหละ มันมียี่ห้อรองๆอยู่ถ้าเกิดเราแตะไอ้ทางนู้นไม่ไหวนะไว้ก่อน
หมื่นเดียวก็น่าสนนะเพราะผมผมยังซื้อมาแปดแปดพันเลยเยินเยินเยินเลยนะพี่หนุ่มนะ
อืม อ่า เอออันนี้ของใหม่เอี่ยมเลยนะ
อืมราคาราคาก็หมื่นกว่าบาทอืม
อืม
ก็โอเคอยู่นะมันก็ ไม่ได้อันนี้อะไร
อืม
พอใจแล้วเหรอ
พอแล้ว
ได้อารมณ์
แค่ดู feeling เฉยๆดูอันนี้
เดี๋ยวป๊าป๊าลอง feeling บ้าง
เราดูเทียบกับดาฮอน
นี่กับดาว
เออป๊าป๊าจะปั่นดาฮอนก็จะ
ความลื่นความเบาความสบายหรือความแน่นแบบ
แน่นอะแน่น
ลองลองขับแล้วลองโยกดูว่ามันแน่นไหมข้อพับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่เขาเขาก็มีคนรอจะซื้อนะ <laughs> เนี่ยเขามาถามเนี่ยรอดู
เออเหรอ
สีส้ม
หมื่นหมื่นหนึ่งก็
ก็นั่นดิ
ถูกอะไรอย่างนั้น
ก็ถูกไง
นี่แต่ว่าถ้าซื้อตัวจริงก็หมื่นสองห้าร้อย
อืมด้วยสภาพไม่มันจะไม่มีดิ
หมายถึงไม่มี
ก็แต่ของใหม่หมื่นสองห้าร้อยก็จริงอ่ะคือของใหม่ราคานี้ก็จริงแต่มันจะมีให้ซื้อไหมตอนเนี้ย
อืม
ใช่ไหม เปลี่ยนเกียร์ใช่ป่ะ
ชะลอแล้วเปลี่ยน
อ่าลองเปลี่ยนเกียร์เออ
อันนี้เขาชะลอแล้วก็
ใช่
ปรับเกียร์
เนี่ย เกียร์ก็นิ่มเนี่ย
อืม
นะดูขาดูขาก็รู้ถ้าเกิดเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บขามันจะรอบมันสูงขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแสดงว่าเบาลง
อืม
นะเนี่ยดูขาปั่นเห็นป่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดแกเปลี่ยนปุ๊บแล้วดูการปั่นเนี่ยจะรู้เลยว่าเออเกียร์เริ่ม
อืม
feeling นิ่มกว่าใช่ไหม เนี่ยอย่างเงี้ย เทิร์นอย่างเงี้ยอะไรพวกนี้มาจากญี่ปุ่น
อืม
มือสองอะไรเงี้ย เนี่ย Dahon นะ เขาก็นะเขามากันอย่างเงี้ยนะ
อืม แล้วก็ลงขาปลายเท้าเขา
ใช่ พี่ติ๊กชอบเลยเนี่ย เอาละเอาละเสร็จแล้ว
อืม
<laughs> อืม feel ได้นะ เพราะว่าไม่ มันช่วงด้วยช่วง คือช่วงหลังอานกับแฮนด์เนี่ยมันได้ด้วย feel ได้ อันนี้มันปรับได้อีกนะ มันบิดมาข้างหน้าได้อีก
เออบิดได้เ
ใช่ใช่ปรับได้อยู่
อืม
ขาบอกว่าปรับแฮนด์อันนี้ได้
เนี่ยปรับปรับตรงนี้มันมี
ใช่เนี่ย แล้วตรงเนี้ยก็บิดได้บิดมาข้างหน้าได้เรื่องเกียร์เป็นไง
ปรับสูงขึ้นได้อะไรได้
โอเคนะ นิ่มนะ เก๊ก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 
มันก็ไม่
ปรับใช้ยากหน่อย
อืม
ไม่มันไม่อันนี้มันก็แป๊กแป๊ก
เพราะตัวนี้โค
มันหมุนหมุน
แต่
จริงๆ
ได้นะ มันหมุนกลับมาทางนี้ได้
เออจริงๆมันจะควรจะอยู่ข้างนี้ด้วย
แต่อันนี้มันยังดูใหม่มากเลยนะเนี่ย
ใช่ ของใหม่อ่ะ
อืม
ถูกกว่า Dahon แน่นอน
อืม
เอามันก็คนละยี่ห้อไง
ตัวเกียร์ตัวนี้มันปรับมันปรับได้ใช่ไหมครับตัวนี้มัน
สามารถพลิกได้
ใช่ค่ะพี่
พลิก
ต้องต้องปรับมาแถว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 ๆนี้
พลิก ได้นะ จะได้
มันจะ
พอพอดีกับนิ้ว
หมายถึงเรา
ใช้นิ้ว
โม่งอ่าชี้นิ้วชี้
มันจะใช้นิ้ว ใช้นิ้วชี้
อันนั้นมันตั้งองศาได้
ป้ายเขียว ทีแรกเป็นป้ายฟ้า อุ้ยได้เลย เพราะว่าบรรทุกดีกว่าให้ทำรถแบบ camper van เนี่ยแล้วที่นั่งก็เอาเป็นทำขึ้นมานั่ง แต่ว่าไม่ได้เป็นเก้าอี้แบบยึดติดตำรวจเจอก็ไม่เป็นไรเอาเป็นที่นั่งลอยๆเคยเห็นเคยเห็นแต่ถ้าไฟฟ้าเก้าอี้ไม่ครบจำนวนเมื่อไหร่โดนผิดละ
ตอนตอน มันบอกว่าเจ็ดที่นั่งแล้วถ้าเรามีเก้าที่นั่ง
ป้ายฟ้าคือเกินกว่าเจ็ดที่นั่ง
แต่พอเรามีเก้าที่นั่งเราเราเราบอกไม่ต้องเขาบอกว่าผิด ไม่เป็นไรครับพี่ เอาไปขึ้นศาล